แฝดเหรอคะแฝด
ไม่อยู่ว่าเข้าประตูนี้ไป
ใช่เข้าประตูนี้
คือมันเป็นแฝดใช่ไหม
เธอไม่เคยคิดถึงกันทุกวันเลย
ฮะ
มายัง
มาคุยกันก่อนก็ได้
ออกมาได้เลยเพราะว่ารถกำลัง
โอเค
เดี๋ยวจะได้จับ
ได้ครับได้ครับ
เอาหางแถว
เ
เออดีมาก ขอบคุณมากครับ
ได้จับแล้ว
มา
เอาให้ไปตรงนู้นเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เราต้องตัดทางไปทางไหนล่ะเนี่ย
ครับ
แม่ให้น้อยลูกมันออกมา
พี่บอก
วันบอกเขาจะเอาเหรอ
เจอกันวันใจเดี๋ยวพี่ไปสบายดี เดี๋ยวเจอกันเจอกันไป ไอจีหนูค่ะ ออนิชา
น่ารักอ่ะน้องการทางนี้ลูก
ถ่าย
ถ่ายนี้ ให้พี่การไปรูปนั้น เดี๋ยวก่อนเวท one two three
ขอบคุณนะครับ
พี่การถ่ายคู่กับน้องสองคนให้หน่อย
น้อง
เร็วมาเร็วมาเร็ว หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะติดคนข้างหลังแป๊บนึง
สวัสดีครับ
จะมีส่วนลดไหม
อ่านะ
ปีนี้ตั๋วแพง
179เดี๋ยวต้องติดตามไม่รู้ว่า early bird อะไร
จะรอส่วนลด
อ๋อได้ค่ะ
น่าจะมีผมว่าน่าจะมี โอเคครับ
อ๋อ
แป๊บนึงครับ
ตั้งกับซาร่าไปหมด
วันเด็กวันเด็ก
ถ่ายกับแม่ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เด็กๆขวัญใจเด็กอ่ะ
ขวัญใจเด็ก
ค่ะยิ้มค่ะ นี่ป๊าป๊าค่ะ ถ่ายกับแม่ อ่ะแล้วเดินไปไหนเดินทางนี้ล่ะเดินทางนี้นะ เดินไปทางนี้นะคะ
เร็วเร็วเร็วใส่ก่อนใส่ก่อนคนอื่นรอเยอะครับ
เร็ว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 
คนอื่นรอเยอะ
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ
แหวนน่ารักเชียว
เจอกันนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เขาให้เดินก่อนกัน จะเดินปะ
ใช่ไหมมึงเมื่อกี้
พอแล้วกัน มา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 ถ่ายรูปไหมครับไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ดูหน้า
ไม่ถ่าย
ใครไม่จับ บ๊ายบายบอลดีครับเจอกัน ขอบคุณนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับได้ของรางวัลด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ นี่เรื่องอะไรวะ
อุบล อุดรว่าอุดรอุดร
อุบลอุบล กูก็มั่ว
บ๊ายบายเจอกันอุดรครับ
อุบลอุบลค่ะ ไม่ได้ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่การเอาหนมเพิ่มบอกหนูนะ
ครับผม
ไม่ขออนุญาตเลย